คี้ยวก่อนกิดน้องชายแข็งตั้งใน 15 นาที รสชาติกาแฟอร่อยมาก แถมพกไปได้ทุกที่ไม่มีใครสงสัย สมุนไพรแบบนี้คุณผู้ชายว่าดีไหมคะ ถ้าดีตามหมอมาเลยค่ะ หมอจะให้ดูผลลัพธ์ที่ดีอย่างน่าเหลือเชื่อของสมุนไพรตัวนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นล่มปากอ่าว ปลุกปั้นเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น ไม่ค่อยมีอารมณ์ ไม่ค่อยตื่นตัวสะกิดติดยาก หรืออาการจำพวกนกกระจอกไม่ทันกินน้ำ เสร็จไว3 ทีน้ำพุ่ง ไม่ทันสอดใส่ก็หลังซะแล้ว สมุนไพรสูตรเด็ดที่หมอจะแนะนำวันนี้ แก้ปัญหาได้ตั้งแต่ต้นเหตุค่ะ กินเม็ดแรกเห็นผลทันที ลืมปัญหาเหล่านั้นไปได้เลยค่ะ แต่คุณผู้ชายส่วนใหญ่มักไม่กล้าที่จะเข้าไปปรึกษาหมอ หรือไม่มีเงินเพียงพอที่จะเข้ารับการรักษาให้หายขาด วันนี้หมอขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุด้วย Heaven Plus กล่องนี้เลยค่ะ Heaven Plus เป็นนวัตกรรมใหม่ ที่มีสารประกอบเป็นที่ยอมรับทั่วโลก เราเน้นใส่สารสกัดเข้มข้น ใช้แล้วต้องเห็นผลจริง ไร้ผลข้างเคียง และด้วยสูตรใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบของเม็ดเคี้ยวทำให้แตกต่างจากยาสูตรเก่าโดยสิ้นเชิง Heaven Plus สามารถเคี้ยวในปากได้ทันที มีรสชาติกาแฟที่หวาน หอม อร่อย ไม่รู้สึกเหมือนกินยา แถมยังออกฤทธิ์เร็วกว่ายาทั่วไปมากถึง 5 เท่า และมีใบวิจัยมากมายจากหลายสำนัก รวมไปถึงมีการรับรองจากอย.ว่ากินแล้วปลอดภัยด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่อยากฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศในระยะยาว เป็นวิธีการรักษาที่ต้นเหตุ คนไข้ของหมอที่ได้รับ Heaven Plus ไปรับประทาน กลับมารีวิวทุกคนเลยค่ะว่าไม่เหมือนใครในท้องตลาด ยกให้ Heaven Plus เป็นอันดับหนึ่งในอาหารเสริมผู้ชายที่แก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง ได้ฟังแบบนี้แล้ว คุณผู้ชายท่านใด อยากแก้ปัญหาให้หายขาด ต้องลองเปิดใจให้ Heaven Plus นะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยให้ผลตอบรับว่า Heaven Plus สามารถทำให้น้องชายเนี่ยแข็งตั้ง ทำกิจกรรมรักได้จนจบ ไม่มีหดตัวระหว่างทาง และยังเพิ่มอารมณ์ทางเพศ เพิ่มน้ำอสุจิให้เข้มข้น หลาย ๆ ท่านที่ได้ทานไปแล้วเนี่ย ตัวยาจะเข้าไปกระตุ้นระบบประสาทการรับรู้ของอวัยวะเพศทำให้สามารถแข็งตัว หลังจากที่มีการหลั่งน้ำอสุจิรอบแรกไปแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถหลั่งได้อีก 3-4 รอบเลย เรียกได้ว่าผลลัพธ์ดีเยี่ยมเลยค่ะ จนคนไข้ของหมอสามารถพิชิตใจคู่รักได้อีกครั้ง และยังกลับมาซื้อซ้ำอีกมากถึง 90% เลยนะคะ วันนี้หมอมีข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับคุณผู้ชายที่อยากลอง Heaven Plus แข่งเปลี่ยนชีวิต 1 กล่องเพียง 529 บาทเท่านั้นค่ะ มีมากถึง 10 เม็ด และยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่สั่งซื้อกับหมอโดยตรง วันนี้หมอให้ทันทีอีก 1 กล่อง แถมฟรีอีก 1 กล่อง ในราคาเพียง 529 บาท และยังจัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องน้องชาย ห้ามปล่อยไว้เรื้อรังเด็ดขาด ไม่เชื่อหมอ เราจะเชื่อใคร อยากแข็งเปลี่ยนชีวิต ต้องลองเปิดใจ Heaven Plus 1 เม็ดเด็กคุณจะไม่เหมือนเดิม หมอการันตีค่ะ